วันนี้นะคะพี่โพนี่จะมาเล่น map Piggy กันเลยนะจ๊ะมาค่ะพอเข้ามาใน map นะคะ ด้านซ้ายจะมีเป็นปุ่ม The Hunt เลย เรามากดกันนะคะ เพื่อเข้าสู่กิจกรรม EVENT นี้กันค่ะ ตอนนี้นะคะพี่โพนี่เล่นในเซิร์ฟส่วนตัวนะคะ จะมาดูว่าเวลาที่เรานะคะจะมาเล่นให้ทุกคนดูเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะจ๊ะแต่ว่าที่เวลาที่เพื่อนๆนะคะไปเล่นเนี่ยเรานะคะจะเจอผู้เล่นคนอื่นเขาช่วยๆกันเล่นนะ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราโชคดีนะคะ เจอคนเล่นเป็นเนี่ยก็คือเราสามารถได้รับ badge กันเลยนะคะ ตอนท้ายเกมเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ จะมาเล่นให้ดูว่าจะเป็นยังไงกันนะจ๊ะโอเคมาถึงแล้วนะคะเพื่อนๆด้านบนของจอเนี่ยเขาจะมีเป็นเวลานับถอยหลังเลย ซึ่งเรานะคะจะต้องไปหาพวกปริศนามาแก้ไขค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะจะมีหมายเลข1ลูกศรนะคะ ชี้ลงไปค่ะ เราจะกลับมาที่ตรงนี้นะ หมายเลข1ลูกศรนะคะ ชี้ลงอันนี้จะเป็นอันเบอร์1นะจ๊ะนี่ลูกศรชี้ลงแล้วนะ เรียบร้อยต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูปริศนากันต่อจ้า มาที่นี่นะคะ ประตูเนี่ยมันเปิดได้นะจ๊ะเปิดเลยแล้วก็สามารถปิดได้ด้วยนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวพี่พลนี่จะเปิดเอาไว้ก่อนนะ แล้วก็ตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆคือมันจะมีประตูนะคะ เราสามารถเปิดแล้วก็ปิดด้วยนะนะไม่ทุกคนเนี่ยเปิดเสร็จแล้วปิดนะคะแล้วก็ตรงนี้เลยอย่าลืมเปิดลำโพงนะคะ เพื่อฟังเสียงของหนังสือกันนะจ๊ะทุกคนมันจะมีทั้งหมด3เล่มเลย เราจะมากดหนังสือไปนะคะเพื่อนๆมากดไปกัน มันมีทั้งหมด3เล่มเราจะต้องกดและฟังดูนะคะว่าหนังสือเล่มไหนนะคะ เรากดแล้วเนี่ยแล้วมันมีเสียงนะคะ ประตูมันจะเปิดออกนะคะทุกคนชืบนะคะ ดูเหมือนกับว่ามันจะตืดตืดตืดตลอดเลยนะคะ ทุกคนอ่ะชืบชืบนะคะ เดี๋ยวเราลองกดดูนะ ชืบอันนี้ ดูเหมือนว่ามันจะมีเสียงนะคะ ไม่หยุดเลยนะจ๊ะ1 2นะคะไม่ได้นะมาเดี๋ยวมาดูตรงนี้ซิจะได้หรือเปล่าเอ่ยมีเสียงเต็มเลยอ่ะทุกคนคือมันมีเสียงแบบตืดตืดนะคะทุกเพื่อนโอเคไหนมาดูซิตรงนี้ได้หรือเปล่าชืบนะคะ แล้วก็ไหนมาดูตรงนี้ซิ ชืบนะคะ ต่อไปเดี๋ยวมาดูตรงนี้โอเค ชืบนะคะไม่ได้โอเค เดี๋ยววันนี้ชืบ1นะคะ แล้วก็2เลยแล้วก็3นะคะไม่ได้งั้นตรงนี้นะจ๊ะชืบ1นะคะ แล้วก็2นะคะ แล้วก็กลับมาตรงนี้นะจ๊ะชืบนะคะโอเค ดูเหมือนว่าจะเปิดได้แล้วนะทุกคน ถ้าเกิดว่ามันมีเสียงตืดนะคะ พี่พนนี่สังเกตคือมันจะมีเสียงสัญญาณเนี่ยบอกนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีเสียงแปลกๆเนี่ยไม่ได้นะคะ ก็ต้องเริ่มใหม่นะจ๊ะ ชืบนะคะ อันนี้มีเลข3นะ แล้วก็ลูกศรชี้ขึ้นเลยค่ะทุกคน แปะเลข3นะคะ ลูกศรชี้ขึ้นเลยตรงนี้เหมือนว่าจะไม่มีอะไรแล้วนะจ๊ะ มาเดี๋ยวเรานะคะมาที่ตรงนี้ดีกว่านะ ชืบนะคะ กด Ctrl นะคะ เพื่อคลานกันเลยโอเค เลข3ชี้ขึ้น Z เบอร์1นะคะ ตรงนี้พี่พลนี่เจอปริศนานะ เลข3โอเค เดี๋ยวเราจำกันก่อนนะ เลข3ชี้ขึ้น Z เบอร์1โอเค เลข3ชี้ขึ้นนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ส่วน Z นะคะ จะเป็นอันนี้เลยเบอร์1นะคะ มันจะเป็น x y z นะ ต่อไปเลยจ้า เข้ามาดูกันเลยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีอัศวินด้วยเหรอ เฮ้ย ไหนดูซิมา เดี๋ยวเรานะคะ ลากเขาออกมากันก่อน ชืบชืบชืบนะ ในออกมาเลยจ้า โอเคค่ะทุกคนเราลากอัศวินออกมาแล้วนะจ๊ะมาเดี๋ยวเรานะคะเข้ามาในนี้กันเลย ชืบนะคะปิดประตูเลยจ้า bye bye อัศวินเข้ามาไม่ได้แล้วนะจ๊ะมาค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะจะมาขึ้นไปที่ด้านบนกันเลยชืบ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 นะคะตรงนี้ไหนมาดูซิว่ามีปริศนาอะไรหรือเปล่าเอ้ยตรงนี้ทางตันนะคะเพื่อนๆมาเปิดประตูตรงนี้เลยแล้วก็มาดูนะคะ x นะคะจะเป็นเลข1นั่นเอง x นะคะจะเป็นเลข8นะเพราะว่าเลข8เนี่ยมันใหญ่ที่สุดนะคะเดี๋ยวพี่โพนี่ขอจดก่อน x เลข8โอเคแล้วก็ถัดไปเลยนะคะเพื่อนๆมาดูซิตรงนี้มีอะไรหรือเปล่ามีเป็นกุญแจสีน้ำเงินนะคะมาเดี๋ยวเราเก็บกันไปนะแล้วก็ตรงนี้เลยสามารถคลานออกไปได้นะคะเพื่อนๆมากุญแจสีน้ำเงินนะคะเอามาเปิดตรงนี้เลยค่ะทุกคนชืบนะคะเรียบร้อยแล้วจ้าแล้วก็เดี๋ยวมาดูนะคะเป็น y นะคะ y จะเป็นเบอร์7เลยจ้า โอเค แล้วก็ถัดไปเลยนะคะเพื่อนๆมาเดี๋ยวเราออกมาที่ประตูตรงนี้ดีกว่านะตรงนี้นะคะจะมีเป็นตัวเลขแต่ว่ามันไม่มีอะไรนะเพื่อนๆโอเคเจอกุญแจสีเหลืองแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่านะชืบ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 เลยนี่มีกุญแจสีเหลืองเปิดกันเลยจ้าโอเคได้แล้วนะคะเพื่อนๆมาไหนดูซิตรงนี้นะคะ เหมือนจะว่าจะมีปริศนาตรงนี้เลยเบอร์2ชี้ขึ้นนะคะเพื่อนๆมาไหนดูซิอู้เบอร์2ชี้ขึ้นอุ้ยนั่นไงนั่นไงเขาอยู่ตรงนู้นนะคะโอเคเดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้แล้วกันนะจ๊ะเบอร์2ชี้ขึ้นนะคะทุกคนมาเดี๋ยวเราเข้ามาในนี้กันดีกว่านะโอเค มาอันนี้ก็เบอร์2ชี้ขึ้นนะคะมันชี้ขึ้นอยู่แล้วนะแต่ว่าของพี่โพนี่นะคะจะต้องมาดูตรงนี้นี่นา ตู้นี้นะคะมันเขียวแล้วคือใช้ได้นะคะทุกคนแต่ว่าด้านซ้ายนะคะยังขาด x กับ y อยู่นะคะเพื่อนๆมาเดี๋ยวเรามาทำกันดีกว่า x นะคะพี่โพนี่จำได้ว่ามันเป็นเลข8นะคะส่วน y มันเป็นเลข7นะคะทุกคนชืบนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆเรียบร้อยพอทำสำเร็จนะคะมันก็จะวาร์ปเราไปเนี่ยอีกที่นึงเลยค่ะทุกคนซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอาจจะยากหน่อยนะเพื่อนๆมาดูกันว่าพี่โพนี่เนี่ยจะทำผ่านหรือเปล่าเอ่ยชืบนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ยหุยมันออกมาได้แล้วนะคะทุกคนหูตรงนี้นะคะดูเหมือนว่าจะมีเป็นตึกนะคะหลายที่เลยแล้วก็มีเป็นสัตว์ประหลาดนะคะทุกคนเขาตามหลังพี่โพนี่มาแล้วเป็นสัตว์ประหลาดตาเดียวเลยมาเดี๋ยวเรานะคะเก็บกุญแจก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราลองขึ้นไปชั้นบนซิจะมีอะไรนะคะเพื่อนๆมาตอนนี้นะคะเรามีกุญแจสีเขียวอย่างเดียวนะจ๊ะ ตรงนี้มีทางไปนะคะเดี๋ยวพี่โพนี่ขอเดินไปดูดีกว่า เปิดประตูกันนะจ๊ะโอเค แล้วก็ในนี้นะคะสามารถคลานได้ด้วยค่ะเพื่อนอุ๊ยตอนนี้นะคะพี่โพนี่เริ่มแบบว่าหัวใจเต้นตึกตักกันแล้วนะคะทุกคนมาดูซิอุ๊ยตรงนี้มีกุญแจสีแดงนะคะเพื่อนแต่ว่าดูเหมือนว่ามันจะ แครี่ไม่ได้นะคะเราต้องเอากุญแจสีเขียวๆเนี่ยไปเปิดให้เรียบร้อยก่อนนะคะเพื่อนตรงนี้มีเป็นลิฟต์นะคะทุกคนมาเดี๋ยวพี่โพนี่ขอดูซิเปิดได้นะคะตรงนี้เปิดได้โอเคไหนดูซิตรงนี้มีอะไรนะคะทุกคนชึบนะคะเราลงไปข้างล่างละกันมาหาเป็นประตูสีเขียวนะคะอู้สัตว์ประหลาดนะคะเพื่อนชื่อเปิดปิดประตูได้หรือเปล่าปิดได้นะคะทุกคนหุยเขาเปิดได้ด้วยหรอเขาเปิดประตูพี่โพนี่ได้นะคะทุกคนหุยน่ากลัวมากเลยอะเดี๋ยวเราเดินมาทางนี้ดีกว่านะคะเพื่อนน่ากลัว น่ากลัวมากเลย โอเค กุญแจสีเขียวเปิดตรงไหนเอ่ย ขอดูซิไหนเราลองลงมาดูข้างล่างนะจ๊ะ กุญแจสีเขียวเปิดตรงไหนเอ่ย ไหนดูซิตรงนี้เนี่ยเดินได้ไหม ตึกนี้นะคะ พี่ปนี่ขอมองตึกนี้มันมี 1 2 3 4 ที่เลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเหมือนมันจะโยงกันอยู่ประมาณน่าจะ 3 ที่นะคะทุกคน มาเดี๋ยวมาดูซิตรงไหนเอ่ย ตรงนี้มีลิฟต์อีก1ที่นะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเราลองดูซิข้างบนเนี่ย มีประตูสีเขียวหรือเปล่าเอ่ย ตรงนี้มันจะมีเป็นปุ่มสีม่วงนะคะเพื่อนๆ เราจะต้องมาเปิดนะ โอเคพี่โพนี่เปิดแล้วนะคะทุกคน เป็นแบบนี้เลยนะ อ๋อ มันมีเป็นสะพานนะคะ ทอดไปตรงนู้นนะคะเพื่อนๆ มาเดี๋ยวเรานะคะมาลองดูกัน เหมือนกับว่าจะมีตัวอะไรเดินมาฝั่งนี้นะคะเพื่อนๆ นี่มันมาแล้วจ้า มากันข้างบนนี้นะคะ ก็มีอีกอันนึงเลยค่ะเพื่อนๆ เราสามารถกดได้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะทุกคน โอเค เดี๋ยวพี่โพนี่นะคะ อุ๊ยมันตามพี่โพนี่นะจ๊ะทุกคน ไม่รู้จะทำยังไงดี เดี๋ยวล่อมันขึ้นมาข้างบนก่อนละกันนะ โอเค อุ๊ย มันไม่มาแล้วนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวพี่โพนี่ไปก่อน ในนี้นะคะ มีอะไรให้เราเก็บหรือเปล่า ไม่มีนะจ๊ะเพื่อนๆ ไหนดูซิ คือพี่โพนี่นะคะ ยังหาประตูสีเขียวไม่เจอเลยนะคะทุกคน ไม่รู้มันอยู่ตึกไหนนะ โอเค ไหนดูซิ อันนี้อะไร อันนี้จะเป็นกุญแจสีแดงนะคะทุกคน กุญแจสีเขียวอยู่ไหนเอ่ย อันนี้มีแบบทางไปขึ้นข้างบนด้วย ไหนดูซิ วันนี้มีอะไรเอ่ย ชืบนะคะ อ๋อ ตรงนี้เปิดได้นะคะทุกคน ไหนดูซิ อ๋อ คนนี้กุญแจสีแดงเหมือนเดิมเลยอะเพื่อนๆ อุ้ย พี่โพนี่งงแล้วอะ หากุญแจสีเขียว เปิดประตูไม่รู้ว่าประตูอยู่ตรงไหนนะคะ ประตูสีเขียวเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าอะ ไหนดูซิว่าตรงนี้มันเดินไปได้หรือเปล่าเอ่ยนะ ชืบนะคะ นี่เดินขึ้นมาเลยนะ อ๋อ เจอแล้วค่ะทุกคน กุญแจสีเขียวนะคะ เหมือนว่าปุ่มสีม่วงๆที่เราเปิดเนี่ยมันจะช่วยได้นะคะ นี่ไง เหมือนว่านี่จะเป็นทางออกนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องหาปริศนามาใส่กันนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคน ไหนมาดูซิว่าปริศนาเนี่ยเราจะมาเจอที่ไหนกันบ้างนะ อันนี้จะเป็นสะพานสีน้ำเงินเลยนะคะทุกคน อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง เหมือนว่ามันเป็นปุ่ม2ปุ่มที่เราต้องกดนะคะ เพื่อให้สะพานเนี่ยมันทอดออกมาได้แบบนี้นั่นเองนะคะเพื่อนๆ โอเค ต่อไปเลยเรามาหากุญแจสีแดงกันนะคะทุกคน พี่ปุ้นก็จำไม่ได้ว่า เอ๊ะ กุญแจสีแดงอยู่ตึกไหนนะคะ เอ๊ะ งงแล้วอะ คือจำไม่ได้เลยนะคะ คือกุญแจสีแดงเนี่ยเขาจะเป็นแบบมืดๆนะคะเพื่อนๆ คือมันมองไม่ค่อยเห็นนะ มาเดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้ซิ จะเป็นยังไงนะ ชืบนะคะ มาหากุญแจสีแดงกันต่อเลย คือเหมือนว่าในนี้นะคะ น่าจะมีแค่กุญแจนะคะ 2แบบก็คือสีแดงกับสีเขียวนะคะทุกคน มาดูซิ ตรงนี้ไม่มีนะจ๊ะ ตรงนี้เดินไปได้นะคะทุกคน เดี๋ยวพี่พนนี่ลองเดินไปซิ ชืบนะคะ อ้าว อุ๊ย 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 มีเป็นเจ้าดวงตานะคะทุกคน มา เดี๋ยวพี่พนนี่ลองดูตรงนี้ หุ้ย เหมือนว่าจะมีอีกตัวนะคะ ในนี้เลยค่ะทุกคน พี่พนนี่เจอ เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย ทำยังไงดีคะเนี่ย โอ้ ดูเหมือนว่าดวงตาก็เดินมานะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็เดินมาค่ะทุกคน โอ้ my god พี่พนนี่ไม่รู้จะเดินไปไหนแล้ว โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ ตื่นเต้นมาก โอเค ขึ้นมาแล้วเหมือนว่าในนี้จะมีกุญแจสีแดงนะทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องเดินลงไปข้างล่างให้ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้มันไล่ล่าเราค่ะเพื่อนๆ ชืบนะคะ พี่โพนี่ต้องเดินออกมาแล้วอ่ะตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับไปใหม่นะคะทุกคน โอเค โอ้ตื่นเต้นมากเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวเรานะคะจะต้องกลับไปตึกนั้นให้ได้นะคะเพื่อนๆ ด้านซ้ายมือใช่ไหมโอเค โอเค ตื่นเต้นมาก โอ้โห โอ้ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะคะ ตื่นเต้นมากเลย โอเค กลับไปที่อีกตึกหนึ่งนะคะ ไปยังไงเอ่ย ตรงนี้เหมือนจะไปไม่ได้นะ โอเค ตึกนี้นะคะ เหมือนมันจะมีแค่มาแค่ที่นี่เท่าเดียวนะคะ ที่เดียวเลย โอเค ตึกนั้นจะไปยังไงนะ มันมองพี่โพนี่ไม่หยุดเลยนะคะเนี่ย ดูสิ เราไม่สามารถไปตึกนั้นได้เลยอะทุกคน คือมันเฝ้าอยู่นะจ๊ะ ไหนดูซิว่าที่พี่โพนี่เดินกลับไปอีกรอบนะคะ จะเป็นยังไง ฮู ฮู ค่อยๆใจเย็นๆด้านล่างนะคะ คือเราจะต้องลงไปด้านล่างใช่ไหม ไปกันค่ะ ชืบนะคะ เฮ้ย โอเค เปิดประตู กุญแจสีแดงนะคะ โอเค ในนี้นะคะ ดูเหมือนว่าจะมีกุญแจนะคะ เป็นกุญแจลิฟต์เลยค่ะทุกคน อันนี้สำคัญมาก เราต้องเอาอันนี้นะคะ ไปเปิดให้ได้นะจ๊ะ มา เดี๋ยวพี่วันนี้ขึ้นไปข้างบนดีกว่า โอเค ต่อไปนะคะ เหลือแค่ลิฟต์เท่านั้น เราต้องไปเปิดลิฟต์ให้ได้นะคะทุกคน นี่ ตรงนี้มีลิฟต์หนึ่งที่นะคะ เราจำ14นะคะ จดเลยตำแหน่งที่1นะคะ เราต้องใส่เลข4นะคะเพื่อนๆ โอเค ต่อไป ไปตึกนั้นกัน โอเค โอเค ไปตึกนั้นกันนะคะ ตึกนี้ มีเป็นลิฟต์หรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวพี่โพนี่ขอดูก่อนนะจ๊ะ โอ้ตื่นเต้นจังเลย ตึกนี้ไม่มีลิฟต์นะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองเดินมาตรงนี้ซิว่าตึกนี้จะมีลิฟต์หรือเปล่านะคะ ชึบนะคะ ตึกนี้มีลิฟต์ค่ะทุกคน มาเรามาเปิดนะคะ2 4นะคะ เบอร์2ก็4เหมือนกันนะจ๊ะทุกคน มา เหลืออีกเพียงแค่ที่เดียวเท่านั้นแล้วนะ เรามาหากันไหนดูซิตรงนี้ขึ้นไปได้นะคะ ชึบนะคะ เดี๋ยวเราไปอีกที่นึงค่ะทุกคนตรงนี้ดูเหมือนกับว่าจะมีทางไปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะต้องกลับไปทางที่มันเป็นสะพานสีน้ำเงินให้ได้นะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวดูซิตรงนี้เปิดหรือยัง ตรงนี้พี่พนนี่ยังไม่เคยเปิดนะคะ มา ลิฟต์อันสุดท้ายแล้ว อ่ะ37นะคะ จดก่อน37นะคะ ก็คือเบอร์1เบอร์2 4แล้วก็เบอร์37นะคะ มากันค่ะทุกคน หุ้ย พี่พนนี่เจอสัตว์ประหลาดนะคะ มันไล่ดักเรา โอเค เดี๋ยวเรามารอดูตรงนี้ซิ เราจะต้องกลับไปที่สีม่วงๆนู้นให้ได้นะคะเพื่อนๆ โอเค ดูเหมือนว่าเราอาจจะต้องไปตรงนู้นหรือเปล่าเอ่ยไหนดูซิว่าทางที่เราไปจะต้องไปทางไหนนะ เอ๊ะตรงนี้ไปไม่ได้นะคะทุกคน มาเดี๋ยวเราลองลงไปข้างล่างดูซิ ชึบนะคะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ไหนลองขึ้นไปซิ ชึบนะคะ ดูเหมือนว่าทางกลับน่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าเอ่ยนี่มันมีทางขึ้นไปข้างบนนะคะทุกคน อุ้ยอุ้ยตกใจเงาตัวเองนะคะเพื่อนๆ ตกใจเงาตัวเอง โอเค เราได้ทางขึ้นไปที่สีม่วงตรงนี้แล้วค่ะเพื่อนๆ ชึบนะคะ ไปกันเลยตอนนี้เหลือเวลาอีก2นาที41วิกันนะคะทุกคน มา ห้องนี้นะคะคือห้องทางออกของเราจะต้องใส่นะคะ เบอร์1เบอร์1ที่พี่โพนี่จดได้นะคะ คือเลข4เลย เราจะต้องให้ลูกศรด้านซ้ายนะคะ ที่เขาหมุนๆเนี่ยตรงนะคะทุกคน 4 4 แล้วก็7ค่ะเพื่อนๆ ชึบชึบนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ ได้แบตกันมาแล้วนะคะ โอ้โห ตกใจเรียกว่าตื่นเต้นมากๆตอนนี้นะคะ คือหัวใจพี่โพนี่เนี่ยยังไม่หยุดเต้นเร็วเลยนะจ๊ะ เพราะว่าตื่นเต้นมากเลยอะคือศัตรูมันน่ากลัวมากเลยนะ ตัวที่มันจะมาจับเรานะ อันนี้ก็คือเป็นไข่ทองคำนะคะทุกคน อุ๊ย อันนี้รางวัลของเราหรือเปล่า ไข่ทองคำนะจ๊ะ ทำยังไงดีนะตัวนี้นะคะ เป็นตัวดีหรือตัวร้ายกันแน่นะ ฉันนึกออกแล้ว ขอโทษนะ เพื่อน เฮ้ย ปาใส่หน้าเลยเหรอ <laughs> คือเขาได้ไข่ทองคำนะคะ แต่เขาปาใส่หน้าเรานะจ๊ะ ดูสิ ความพยายามของเรานะคะ ที่หนีศัตรูเนี่ยโดนปาไข่ใส่หน้าซะงั้นนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้เลย หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะเข้าใจแล้วก็เอาไปเล่นกันได้นะคะเพื่อนๆ แต่ละสถานที่เนี่ยเขาจะมี point อยู่นะจ๊ะ อย่างสถานที่แรกเนี่ย point ของเขานะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องหาปริศนานะคะ จะเป็นเบอร์ 1 2 3 นะคะ เป็นแบบลูกศรนะคะ ทางด้านขวาจะเป็นลูกศรชี้ขึ้นลงหรือว่าซ้ายขวานะคะ ส่วนด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็น x y z นะคะ แล้วเราก็จะต้องใส่นะคะ ตัวเลขให้ถูกต้องเนอะ แล้วก็ถัดมาเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยในส่วนของด่านที่2นะคะ อันนี้ยากหน่อย คือมันจะมีเป็นบันไดนะคะ สีม่วงๆเนี่ย เราจะต้องไปกดปุ่มสีม่วงให้ได้นะคะ ทั้งหมด2ปุ่มเลย ตรงนั้นนะคะ จะเป็นบันไดสู่ทางออกของเรานั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็ที่ด่านที่2นะคะ เขาก็จะมีเป็นประตูเนี่ย2ที่นะคะ ก็คือมีเป็นกุญแจสีเขียวเนอะ เปิดประตูสีเขียว แล้วก็กุญแจสีแดงนะคะ เปิดประตูสีแดงเลย ซึ่งสิ่งสำคัญนะคะ ก็คือกุญแจสีแดงเนี่ย พี่โพนี่จำได้ว่ามันเอาไปเปิดนะคะ แล้วด้านในประตูเนี่ย มันจะมีนะคะ เป็นกุญแจลิฟต์ค่ะทุกคน กุญแจลิฟต์เนี่ยสำคัญมากเลย เพราะว่าเราต้องใช้กุญแจลิฟต์นะคะ ในการไปหาปริศนาในแต่ละตึกค่ะทุกคน คือแต่ละตึกเนี่ยเขาจะมีลิฟต์นะ แล้วเราต้องเอากุญแจลิฟต์เนี่ยไปไขปริศนานะคะ ไปเปิดนั่นเอง แล้วก็จดตัวเลขนะคะ จดปริศนามาค่ะทุกคน ในส่วนนี้นะคะ พี่โพนี่จะมาลองพิสูจน์ดูนะคะ ว่าเจ้าเสียงหนังสือเนี่ยเพื่อนๆอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าเปิดยังไงนะจ๊ะ มันจะอยู่ในห้องนี้เลย เพื่อนๆเข้ามานะคะ อย่าลืมปิดด้วยนะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวอัศวินนะคะ เขาจะมาฆ่าเรานะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพี่โพนี่ขอเปิดเสียงลำโพงเนี่ยให้มันดังๆนะจ๊ะ ตรงนี้นะสมุดในห้องนี้เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด3เล่มค่ะเพื่อนๆ1เล่มนะคะ เล่มแรกจะอยู่ตรงนี้เลย เล่มที่2นะคะ จะอยู่มุมตรงนู้น ส่วนเล่มที่3นะคะ เขาจะอยู่หัวมุมตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ ซึ่งในการดูนะคะ ทุกคนเสียงของหนังสือเนี่ยเขาจะมี2แบบเลย ถ้าเรากดไปนะ แบบนี้นะคะแบบออดแบบเหมือนเสียงออดนะคะ อันนี้คือผิดนะคะ ทุกคนมาเดี๋ยวมาดูนะคะว่าเล่มนี้เนี่ยเสียงเป็นยังไงนะจ๊ะ อันนี้ผิดนะคะทุกคนก็คือว่ามันเหมือนกับว่ามันจะมี3รหัสนะคะ รหัสแรกเนี่ยมันจะต้องเป็นหนังสือเล่มเดิมๆทุกครั้งนะคะเพื่อนๆมาดูอันนี้นะคะบอกเลยว่าต้องเป็นเสียงที่ถูกต้องในเล่มที่1แน่นอน ชึบนะคะ โอเคนี่ไง เล่มที่ถูกต้องนะคะ เล่ม1คือเล่มนี้เลย มาฟังเสียงนะคะ ในเสียงขั้นตอนที่2เลยว่ามันเป็นเล่มไหนกันแน่ เดี๋ยวพี่โพนี่จะลองกดอันนี้อีก1ทีนะคะ ชึบโอเค เบอร์1นะคะ เราต้องกดเล่มนี้ก่อนนะจ๊ะทุกคนอุ้ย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 ทุกคนมันเปิดได้นี่นะเพื่อนๆมาเล่ม2นะคะ เปิดตรงไหนไม่ได้นะคะเพื่อนมาเดี๋ยวเราต้องมากดเล่ม1นะคะ ตรงนี้ก่อนเลยชึบนะคะ เล่ม1โอเค เล่มที่2ไม่ใช่อันนี้นะคะ มาเล่ม1คือเล่มนู้นนะคะ ส่วนเล่มที่2จะเป็นเล่มนี้นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องสังเกตเอาเองนะ โอเค ถูกต้องนะคะ มาเล่มที่2นะคะ เราจะเดินไปตรงนู้นเลย เพราะว่าอันนี้จะเป็นเสียงหนังสือนะจ๊ะชึบนะคะ โอเค เสียงหนังสือนะคะ มาดูเล่ม3อันนี้ไม่ใช่นะคะทุกคนมาเดี๋ยวพี่โพนี่ต้องเริ่มใหม่เลย เพราะถ้าเกิดว่าตอนไหนนะคะที่เราได้ยินเสียงออดหมายความว่าเรากดผิดทันทีนะคะเพื่อนเราต้องกดใหม่นะจ๊ะชึบนะคะ1แล้วนะจ๊ะเบอร์1ต่อไปเบอร์2นะคะ เบอร์3พี่โพนี่จะลองสุ่มอันนี้โอเคไม่ใช่นะคะ มาเบอร์1อันนี้นะคะเป็นเสียงสมุดแล้วก็เบอร์2นะคะทุกคนจะอยู่ตรงนู้นเลยนะ มาเดี๋ยวเราจะต้องกดแบบเดิมนะจ๊ะ โอเค เบอร์2เรากดแบบเดิมแล้ว แล้วก็เบอร์3นะคะ เราจะได้ยินเสียงสมุดนะคะทุกคน เดี๋ยวรอสักครู่ก่อนนะ ให้อัศวินเขาเดินผ่านเราไปก่อน ชืบนะคะ เจ้าอัศวินเดินมาตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่โพนี่จะไปกดนะที่สมุดเล่มนั้นเลย มันเป็นเบอร์3แน่นอนนะคะ เพราะว่าอีก2อันเนี่ยมันผิดนะคะเพื่อนๆฟังเสียงให้ดี โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ มันเป็นเสียงสมุดนะคะทุกคน ซึ่งประตูตรงนี้จะเปิดนะคะ มันจะมีเป็นรหัสเนี่ย3รหัสเลย พอเรามาถึงนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถคลานออกไปได้ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆนี่เลย ก็เป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ยังไงเนี่ยแนะนำนะคะว่าเข้าไปเล่นในเซิร์ฟรวมเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆในเซิร์ฟนะคะเขาเล่นผ่านเนี่ยเขาเล่นเป็นนะ เรานะคะจะได้รับ badge ไปด้วยเลยทันทีนะคะ โดยที่เราเนี่ยอาจจะทำอะไรไม่เป็นนะคะทุกคน อันนี้ก็สามารถรับได้นะคะแบบง่ายๆเลย คลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้เลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ